สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์นะครับไม่ได้ลงคลิปยาวมานานแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไปทำเป็นคลิปสั้นนะครับ YouTube Short วันนี้นะฮะ มาพูดถึงกระแสตอนนี้เลย ก็คือ เอ่อกระแสรถเล็ก นิยม มาทำเป็นแนว touring นะครับ แล้วก็เสริมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อในใช้ในการขี่ทางไกลนั่นเองนะครับวันนี้ เรามาพูดถึง สิ่งที่ เป็นที่นิยมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพวกอุปกรณ์มือถือแล้วก็กล้องนะครับวันนี้เรามาพูดถึงกล้อง สามหกศูนย์ ตัวนี้นะครับที่มันสามารถหมุนได้ ถ่าย ไปแล้วก็มา control ทีหลังนะครับ ด้วยมือถือนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ นิยมมากที่สุดเลยก็คือ Insta สามหกศูนย์ วัน เอ็กซ์ นะครับตอนนี้มีถึง เอ็กซ์ ห้า นะครับ แต่เรามาพูดถึง วัน เอ็กซ์ ของมือสองนะครับนี่มือสองที่ผมได้มา ตัวนี้ผ่อนมาจาก Shopee อีกต่างหากนะฮะ ราคา สี่พัน กว่าบาทนี่ผ่อนเดือนละเก้าร้อยกว่าเองนะครับ ก็คือ เอ่อห้างวด ใน Shopee SPayLater นะครับถ้าเรียกไม่ผิด นี่นะครับบอกเลยโคตรคุ้ม นี่ เป็น วัน เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับตอนเปิดตัวใหม่ๆนี่บอกเลย สองหมื่น กว่า อืมเพราะว่ารุ่นปัจจุบันนี้ก็ สองหมื่น กว่านะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็เวลาตั้งโครงตั้งค่าเนี่ยมันเป็นจอแบบ แมนนวลอย่างนี้นะครับ แอล ซี ดี แบบนี้ก็คือมีตั้งค่าอะไรไม่เยอะนะครับก็กดถ่ายไปเลยเดี๋ยวเรามา เซตค่ากันในมือถือ ขออภัยนะครับเสียงรถ เราก็กดถ่ายไปอย่างเดียว เราค่อยมา control ที่มือถือหรือว่าตั้งค่าแสงสีเสียงโน่นนี่นั่น แอปก็ใช้งานง่ายๆนะครับ นี่นะครับที่ว่าผมอยากแนะนำเพราะว่าตัวนี้ผมใช้มาสี่ห้าเดือนแล้ว ยังไม่เคยมารีวิวสักทีนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวโดยเฉพาะรถ มอเตอร์ไซค์ที่มีปลั๊กเสียบ แบบนี้สะดวกเลยนะครับ ไม่ต้องคอยเปลี่ยนแบตบ่อยๆก็คือใช้แบตก้อนเดียวนี่แหละ ก็เสียบไปตลอดเลย นี่นะฮะก็นี่เป็น Yamaha Cubic นะครับมันก็จะมี เอ่อ ที่ชาร์จ มือถือชาร์จ อุปกรณ์หลายอย่างนะครับ ก็เวฟรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็มีแล้วโดยเฉพาะเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ ให้มาเลยนะครับ อ่าก็ เดี๋ยว ผมมี ท้ายคลิปนะครับ ที่ว่าไปถ่ายจากกล้องตัวนี้มา โดยติดในรถหลายคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบงบิ๊กไบค์ เวฟก็ติดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกัน มีคลิปให้ดูนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ผมอยากแนะนำจริงๆนะครับ ตัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่ต้องเอ่อใช้งาน ยากไม่ต้องตั้งคงตั้งค่าอะไร มากมายนะครับ ก็คือถ่ายถ่ายแล้วก็ความละเอียดเนี่ยบอกเลย แปด เค ครับ รุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ก็ แปด เค หรืออาจจะเป็นตัวที่ห้านี่เอ่อสิบสอง แต่ถ่ายจริงๆนะครับ บอกเลยว่าใช้ไม่ถึงครับ แปด เค เนี่ยเพราะว่ามันเปลือง เปลืองเมม เปลืองความจุ แล้วก็เวลาเราอัปโหลดเนี่ยมันก็จะช้า ส่วนใหญ่ผมก็ใช้แค่ พันแปดสิบกับ สอง เค นะครับ อย่างเก่งก็ สี่ เค เราไม่ใช่เป็นงาน production อะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ก็ติด ไปแล้วก็ใช้เมมนิดเดียว ผมใช้เมมแค่ หกสิบสี่ นี่ หกสิบสี่ เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะครับ ที่จะซื้อกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ย ลองมองดูเป็นมือสอง ของตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ย มันดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ สี่พัน ห้าพัน ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์สั่งให้ด้วย นี่ อันนี้ผมสั่งมาจากเป็นมือสองของจีนนะครับ คือใน Shopee ก็มีหลายร้าน เดี๋ยวแปะให้ทุกลิงก์ทุกร้านเลย ก็เผื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่เนี่ย เราจะได้ไม่สมมุติเรา ซื้อใหม่ๆมาเนี่ยสองหมื่นกว่าเดี๋ยวนี้ตัวใหม่เนี่ยสองหมื่นห้า สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้านะครับ แล้วทีนี้เราเบื่อนะครับ หรือเราไม่มีโอกาสได้ถ่ายเนี่ย มันก็จะ เสียเงินตรงนั้นไปแบบเราไม่ได้ใช้งานกล้อง นี่อยากให้ลอง อยากให้ลองเป็นของมือสองดูก่อนนะครับ ถ้าชอบจริงๆก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งขายต่อก็ ก็ราคานี้แหละครับ ถ้าเราเบื่อเนี่ย ซื้อสี่พันขายสี่พัน อืม ดีกว่าไปออกตัวตัวใหม่เนี่ยมันออกตัวลำบากนะครับ จะขายเป็นหมื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ซื้อนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป ดูคลิปตัวอย่างที่ผมจะลง ด้าน สุดท้ายนะครับ อ่า ไปดูกันเลยนะครับ
Pictures are fading, but you are still coming from me. Feel you inside.